อาณาจักรศรีวิชัย ไชยา เป็นอำเภอเล็กๆ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทางภาคใต้ของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อกว่าพันปีก่อน พื้นที่นี้เคยรุ่งเรืองในฐานะอาณาจักรศรีวิชัย อารยธรรมที่หลากหลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนับถือพุทธศาสนาเป็นหลักและได้รับอิทธิพลอย่างมากจากอินเดีย พุทธศาสนาได้หยั่งรากลึกในดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น แผ่นดินทอง แห่งนี้ และจากที่นี่ก็ได้แพร่ขยายไปยังอาณาจักรอื่นๆ เช่น นครศรีธรรมราช ลพบุรี สุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร และประเทศไทยในยุคปัจจุบัน แม้ว่าอาณาจักรศรีวิชัยจะค่อยๆเสื่อมสลายไปจากพื้นที่นี้ก็ตาม ในปัจจุบันเหลือเพียงซากปรักหักพังของโบราณสถาน และร่องรอยทางวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น นิทานเพลงกล่อมเด็ก และปริศนาธรรมในต้นฉบับโบราณ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าในอดีต วิถีชีวิตและสังคมของบรรพบุรุษเรานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธธรรม ความจริงเหล่านี้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงของชีวิตและธรรมชาติ แม้กระทั่งในระดับจิตวิญญาณขั้นสูงสุด ช่วยให้ชีวิตส่วนตัวและสาธารณะดำเนินต่อไปด้วยความสงบสุขและความสุข สิ่งที่ในปัจจุบันหายากยิ่งนัก